สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับการวาดภาพและการลงสีนะคะค่ะ ขอแนะนำใช้ ActionScript สามจุดศูนย์ เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ กด แล้วก็ จะวาดรูปตานะคะ ตา แล้วก็ใช้ โปรแกรม ใช้อักษรลายลายทูในการวาดนะคะ เนี่ย ขึ้น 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 ปลาย ปลาย นี่นะคะ แล้วก็ ตาดำข้างในเราก็จะใช้วงกลมนะคะ เป็นตาดำ ตาดำ ตาดำ นี่ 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 เนี่ย นี่ค่ะก็คือ รูปตา ที่ วาดมา อาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเขาพอรู้ว่าเป็นตานะ โอเค ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการลงสีนะคะ ลงสี ตา ตรงนี้ก็จะเอาสีดำเนาะ สี ตัวนี้ก็คือ ถังสีก็คือเลือกเลย เลือกสี แล้วก็ตรงมากด ถังสีเลยนะคะ ก็เท ถ้าตัวนี้เราอยากจะได้สี เหลืองแบบนี้ อ่ะก็แต่ สีเหลืองตัวนี้ แล้วก็กด เท เทไปเลย เท แต่เอาตัวนี้สีขาวก็แล้วกันเนาะเปลี่ยน แล้วก็สีขาว แล้วเท เท ค่ะ แค่นี้ เราก็ได้ รูปตาของเราแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำการวาดเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ